บันนี้เป็นครั้งที่37ตรงกับวันที่16ธันวาคมพุทธศักราช2568้ารข้าพเจ้านาภาพันเกษราขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาทำผมบ,บูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแต่องค์พระความปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สําเ็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอทเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตระไตรครูคบาอาจารย์และเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักวาเลสุ อัตราคัดชันตุเทวตาสัตธ,ธรรมมังมุนิราชสาะาสุนันตุสักขโมกะทงังสเคกาเมจะรูเปคิริสิขาราตาเตจันตาลิเขวิมาเนที่เปรัเถจะคาเมตารุวานาคาหันเนเกหวัตถุมหีเขตเตภุมมาจจยันตุเทวาชลธละวิสเมยักขะคันทพานาคาติฐานตาสันติเกยังมุนิวราวะจะนังสาธาโวเมสุนันตุธรรมะสวรนากาโลอายามพัทันตาธรรมะสวนากาโลอายามพัทันตา ธรรมสวานาก,กาโลอัยังผะทันตาบทส่วนน้ำมการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะบทส่วนสัจจะกริยาคาถานัติเมสะนางอัญงพุทโธเมสะนางวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะหุสติเมโหตุสัพพทานัติเมสะนางอัญงธรรมโมเมสะนางวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสธิเมโหโตุสัพพทานัตทิเมสารนังอัญยางสังโคเมสารนังวะรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสทิเมโหโตุสัพพทาบทส,สวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถวัฏายะสัพพา,านินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัตเชนะมาหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสาสพพปานินางภูเรตวาปารมีสัภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัเชนะมาหนตุสพ,พุปปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสภพปานินางภูเรตวาปารมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเชนะมาหนตุสพุปปัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอวกังสามายังพระควาสกเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมเตหิภิกขุส,สเ,หาหาเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจทะโลกะทาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัสสนายะภิกุสังคันจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทะโหสิอายังโขพระขวายสเกสุวิหารติกาปิระวัตถุสมิงมหาวเนมมหาตาภิกุสังเขนะสติงปัญจามเตหิภิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกะทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัสสนายะ กุสังคันจะยันนูนัมยามปีเยนะพะควาเตนุปัสังกะเมยยมะอุปัสังกะมิตวาพะควะโตสันติเกปัจเจก,กะคาถาภาเสย,ยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยะถาอปินามะพะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาษาเรยะปาษาริตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพะควะโตปุระโตาปัสุระหังสุ อัถโคตาเทว,วตาภะคะวันตังอภิวาเทว,วตาเอกะมันตังอัถทังสุเอกะมันท,งทังทิตาโขเอกาเทว,วตาภะคะวโตสันติกเกอีมังคาทังอาภาสัมหส,สัมโยปวานนสุมีเทวกายาสมาคตาอคาคัตตามหอีมังธรรมะสมัมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัโคอปราเอเทวตาภะคะวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิ ตัตราพิกโวสมาถังสุจิตังอัตนโนอุชุกามะกังสุสาราถิวาเนตานิขะเหตวาเอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัทโควปราเทวตาภคะขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเหตวาคีลังเซตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจ,จาม,ามเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทธควาปราเทวตาพะกะวโตสันติเกอีมังคาทั้งอาภาสิเยเกยจิพุทธังสารนังคตาเสณเตคมิสันติอาปายาภูมิงปะหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรศสันติติอัทธคุภาคะ,ะวาพิคุอามันเตสิเยภูเย,ยนะพิขเวทะสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายะภิกุสังคัญจะ เยป э ิเตภิกขเวอเหสุงอตติธรา,านังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยยะธาปิมมยหังเอตารหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติ เสยยะธาปิมมยหังเอตระหิอาจิกิกิามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตยา,กกายาาาาิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตั้งสุนาทะสาธุกังมณสิกโรธะภสิสะมิภสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิพตโุภะกะวัโตปัจจโสุงภะกะวาเอตัะทาวจักอัตะโขสิโลกะมนุกัตสามิ ยัตถภูมิตาทัสิตาเยสิตาเคริคาพรังปหิตัตตาสมาหิตาอุทูสีหาวะสาลีนาโลมะผังสาสัมพุโนโอทาตมะณะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาเพยโยปัญจสเตยตาวา วันอากาปิละวัฒเวตโตอามันตายิสัทธาสาวเกสานรรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถพิกขโวเตจอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปตุระหุยาังอมนุสานัทสนังอเปเกสตะมัทคุงสหัสสังถัตสัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสภาพุตตาอหง ตันจสัสพังอภิญญายาวะวิคิตาวานะจักคุมาต,ตัตโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเสนระเตเทวากายาอาภิกันตาเตวิชานาถะพิกาโวเยโวหังกัตายิสามิเตเจราหิอนุปปภะโสสตัตสัตตะสหสาว,สาสาวยาขาภุมมากาปิลาวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสินโนโมทามานาอาภิกามุ พิโกนังสมีติงวนังชัสหัสสาเหมาวตายาขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสิโนโมทามานาอภิการมุงพิกุนังสมีติงวนังสาตาเีราติสหัสสายาขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสิโนโมทามานาอภิการมุงพิโกนังสมีติงวะนังอิเจเตโซลสะสหัสสายาขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสินโนโมธามานาอภิกามุงพิโคนางสาม,มีติงว่านางเวสามิตาปัจจสตายัคขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสินโนโมธามานาอภิกามุงพิโุนางสาม,มีติงว่านางกุมเพโรราชาไกิโกเวปุลัสะนิเวสนังพิโยนางจตะสหัสสังยักขานัง ปยิรุป,ปาสติกุมวิโรราชาคา่าโกโสปาคะสมิติงวะนางปุริมันจะทีสังราชาทตาาลโทปัสสาสติคันทภานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหโวอินทนามามหาภา,าอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิโกนังสมิติงวะนางทักขีนันจะทีสังราชาวิรูโโหตปัสสาสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพาหัวอินทนามามหพลารกิทีมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิโกนังสามิติงมะนางปัจฉิมันจ่าทีสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานางอาทิปฏิมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหัวอินทนามามหาลารอิธที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิโกนังสามิติงมะนางอุตรันทีสังทีสังราชา อุตรันจะที่สังราชากุเวโรตัปปสาสติสติยาขานางอาธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตสาะาพาโวอินทนามามหาพพราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขนางสาม,มีติงมะนางปุริมาทิสั่งทัตตารตโถทักอีเนนาเวรุหะโกปัจชีเมนาเวรูปัจโคก,กุเวโรอ,อุตรังที่สั่งจาตาโรโตรเมหาราชาสมันตาจาตุโรทิสาทัทธลมามนาอาทังสุ วนเนกาปิลาวัฒเวเดสังมายาวินโนทาสาอากูวันจานิกาสทามายากุเตนทุเอเตนทุวิปูจาวิปูโตสหจันทนโนกามาเสโทจากกิน,นุค,คันทุนิค,คันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจักเทวสุโตตมะจะมา,า,มาตลิจิตตะเสนโนจักคันทัพโพนโรราช,าชโนสะโพอากูปัญจสิโคเจวะ ติมพารูสุริยวัชศาส์เอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมธามนาอภิการมุมพิกุนังสมิติวนังอัทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพลาสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนังเยนาคาราเชสหสฮารันติ ทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนมัชชะปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภัยยันตธานาคราชานามาสิสุปนาตโตเขมามกาศิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปนาสารณะมกังสุพุทธทงังชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสวาวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะาเวขสา เวปะจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหะสตันจากพาลิปุตตานังสเปเรเวโรจนามากาสันนายหิตวาพลิงเสนางราหุพัฒามุปาขมุงสามะโยธานิพัทันเตภิขุนังสัมิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเทโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยาสสาสหะเมตากรุณากายิกา อาคูเทวายาสัสสินโนทเตสตทัสตากายาสัพเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันาว,วันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิกามุงพิโกนังสามิติงว่านังเวณทูจัตเทวาสาฮารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปานิสาสุริยมาคูปุรักิตานักขานิปุรักิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนางวาสโวเศโถสโกปาคะปุรินทโทโลทเสเตทัสทอากายาสเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมมามนาอภิกามุงพิกโกนังสาม,มีติงวะนางอธาคูสาภูเทวาชละมคิสิขาริวะอริธากาจะโรชาจะปุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจุตาจะอนเนชากาสุรรยะรุจิลาอาคูอาคูวสะวาวาสะวะเนสิโนทัศเตทัตตตสทากายาสเพนานัตะวัน นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกุนางสามีติงมะนังสมนามหาสมนามานุสามนุสุตตะมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปารคามาหาปารคาอาคูเทวายศสัตสิโนทัเสเตทัสทากายาสัพเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโน โมธามนาอภิกามุงพิขุนางสามิติงว่านางสุปการกรมหาอรุณาอาคูเวคาณาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาราคาชามิสกาจายสัสสิโน ฐนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติสทัศเตทัศ t ากาย y a สาเพนานัตตะวนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวนันโตยัสสิโนโมทามนาอ,อาภิกามุงพิโคนังสาม,มีติงว่านางเคมิยาตุสิตายามาเกตกาจยยายัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสาวานิม,มานาราติโนาอาคูอัทาคูนประระนิมิตา,าทัศเตทัศ t าก g า y าสาเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิก กามพิกุนังสาม,มีติงว่านังสัตเทเตเท,เทเว,วานิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหาปะปวุฒาชาติมะขีลงังโอคาตินนามานาสวางังทักเขโมฆาตารังนาคังจันทังวะาอสาิตาติตังสุพรมมาปรามาัโตจ่กปุตตาอิทิมาโตสหะสันนังกุมาโรโอติโจสจะโสภาคาสมิติงว่านางสหสัมมสพรมมมโลกานางมหาพรมมาพัทพิติทติ อุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเสธาอิสราอาคูปเจกะวะสวัติโนเตสันจะมัชชบโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสกรมเกมมระเสนาอภิกามิปัสะกันนะหัสมันทียังเอธะกันนะหะทะพันธะทะราเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุลจิตะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันนะหะเสนาอภปสัย ปานินาตลามาหมาหัจจะสรางกตวานะเพระวังยถา,าปวุสโกโมเมโคยถานายันโตสวิชุกโกสัทาทาสโสปัจุทาวติสังกุโทอาศัยังวเสตันจสัสภังอภิญญายาวะวะกิตาวานะจักขุมาตะโตาอามันตายิสัทธาสาวเกศาสเสนระเตอมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขะโว เตจ่าอตับปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนางวีตะราเคหิปากามุงเนสังโลม,มัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัตสิโนโมทันติสหสุุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวนจุลลชยประกร นมโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิ์ปสีเทวานารายะปะระเมสุราสสิทธิพระมาจาอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักกาสม,มุทธาภูตุงคังคาจะสัพรมะชยยะปสิทธิภวันตุเตชยยะชยยะธรณีธรณีอุทัติอุทัติอุณท,ท,ทินาทีชยยะชยยะข้าคนละคนละนิสัยนิายสายเสยนาเมรุราชพลน,นรชีชยยะชยยะ คำเพีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจะภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลคันถกชัยยะชัยยะคัชคนะตุรงสุการะู้ชงสีหาพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารี ปุณาสุทธินานารดีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธรณีตะเลสัทธาสุชยาชยยะชยยะธรณีสารตินสัทธาชยยะชยยะมังกรารัญญาภวเขชยยะชยยะวรุณนายเขชยยะชยยะรักษาสุรพุชเตชาชยยะชยยะครามเณธทนคณาชยยะชยยะราชาธิราชชัยชยยะชยยะปัทวิงสัพพังชยยะชยยะอรหันตาปเจกะพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหรินฮาโรหารินเทวาชัยยะชัยยะปรมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิลุหะโกวิรุปะโคจันทิมารวิอินโทจะเวเนเตโยจะกุเวโรวรุโนบิจะอะคีวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตารถถะโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพเพสัพพาชัยยะชยรามโมพระวันตุเตชัยยะธโมจะสังโคจะ ทะปาโลจชัชยยกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะโสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยยะมังคลัง ชโยปิพุทธศาสริมาโตอายังมารัสจจะปปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณาเมหสิโนชโยปีพุทธาสริมาโตอายังมารัสสะจจะปปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณาเมหสิโนชโยปิพุทธศาสริมาโตอายัง มารัตจัปปาปีมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาตถาเทวคณามเหสีโนชโยปีพุทธศาสุริมาโตอายังมารัตจัปปปีมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตัตถาสุปันนคณามเหสีโนชโยปีพุทธศาสุริมาโตอายังมารัตตจัปปปีมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาตถานาคคณามเหสีโน ชโยปีพุทธศาสเรมาโตอายังมารัสจ่าปารีมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตตาสัษพรมาคนาเหสินโนชยันโตโพธิยามมเลสกยานางนันทิวัฒโนเอวังตะวังอวิชโยโหหิชยสุชยามังคะเลอปราชิตาปลังเกศีเสปัฏวิปโขคะเรอภิเสเกสพรพุทธานางอคัปปโตปโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปะาตังสุหุติตัง สุขโนสุโมหโตจะสุยิฐถังปรมาจาริสุปทัททกกินางกายกกรมมังวาจากรมังปัททกกินางปัททกกินางมโนกรมมังปณิปทมมีเตปทัททกกินาปทัททกกินานิกัตตวานาปราพันตัดเถปทัททกกิเนเออตถะ เตอัาลัทธาสุขีตาววรุณหาพุทธศาสนาอโรคาสุขีตาโหตหสหสเพหิยาติพิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสงฐานิอัธิคตาทีคายุตยุกาสทาโหตุสุขีตาโหตุสัพพาธารักขันตุสัพพสตานางรักขันตุชินาสานังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเปโบเรนตุมโนรถฐายุตะกาเลปวัสสนตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุดปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยถารหังบทสวดธรรมนิกายนิยามาสุตังเอวเมสุตังเอกังสมย,ยังภะควาสาวัตถยังวิหารติเกเเชตะวะเนอนากะปินทิกัสอาราเมตตะโขภะควาพิขูอามันเตสิพิกขโวติพัตธเตติ ภิกุพะคะวัโตปัจจโสสุงพะคะวาเอตตะทวจะอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังกิตาวะสาทาตุธรรมตถิตตาธรรมนิยานตาสเพสังขาราอนิจจติตั้งตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏถเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกคติตังตถาคโตอภิสัมพุทธสติอภิสเมติอภิสัมพุทธจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัถเปติวิวารติวิภัสติอุตานีการติสเพสังขาราทุกคติ อุปาทาวาภิกเเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมตทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรมาอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุจิตาวาอภิสเมตาวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาสติอุตานีการติสเพธรมาอนัตติอิทามโวจะภะคะวา อตตะมานาเตพิกูภะกะวตัตโตภาสีตังอภิณัญชุนติบทสวดพัทเทกะรตะคาถาอาติตังนานวาค้าเมยยะนปาปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาไยและไม่เพึงพระวง์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหินันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปจ,จุปันนั้นจะโยธรรมังตถะตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพระรุหเยผู้ใดเห็นธรรมผู้เกิดอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแงงคลอนแคลนเขาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อเชเวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารานังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหีโนสังคารันเตนะามหาเสเนนะามัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิตังตังเมพัทเทการโตติสันโตอาจิคาเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคปัจจะเวคณะสเพสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อธุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนสุทุวังมรณังเชื่ความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสังมายามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มราณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอัติยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตาควรที่จะสังเวท อายังกายโอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนประคันปรัสะจากวิญญาณฉุดโทอันเข่าทิ้งเสียแล้วอธิเศสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขรังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตาวานิรุณชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสมโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กําลังตายอยู่มริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัดเทวหาหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทีเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิสุดกกุศาลังกรรมังสัเพหิพาเตหิกตังกุญงโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงถาเนอธิคตาธีคายุกาศธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปรมูลจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปรมูลจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพนักขตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพสามารถตินังสมิชจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตตอาคันติมายาอิติภะควานโมโพธิสัตตอาคันติมายาอิติภะควานโมโพธิสัตตอาคันติมายาอิติภะควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะพวันตุปูชิตาโสถิงกรโนเตท,ทะวิหารามันทะเลเทราจามัชานาวากาจะพิกาโวสารามิกาธานะปฏิอุบาสากาขามาจะเทสานิขามาจะอิสาราสป,ปานาภูตาสุกิตาชุกพวันตุเตสลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัถโวปปาติกา นิยานิกังธรรมาวารังปฏิจจเตสเพปิทุกคสะกโรตุสังขยังทาตุเจรังสตังธมโมธม,มัทธราจปุคลาสังคโคโหตุสมัคโควะอัายาจหิตายะจะอัมเหรักตุสตทธมโมสเพปิธรรม,มาจาริโนวุฒิงิธรรมสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตสปะสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังประเวชฉันโตอากาเลเทโวปะวัสตุวุธิภาวา,วายะสตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนัตนิจังรักขันติปุตตะปุตตะกลงเอวังธรรมเมนะราชาโนปจชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุขปัตตาจนิทุขาพยาปัตาจนิพยาโสกปัตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัอภิหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัเพเทวานุมโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัันตุสัทยาสีรังรักขันตุสัาพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัดชันตุเทวตาคาตาสุมาคลาคาถาโอตุสัพพังสุมาคลังรักขันตุสัพพะ เทวตาสภาวะนุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสพธรมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสภาพถังสังคานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรงสเพพุทธาภรัปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธมิตรสัพโสสเพพุทธาภลัปัตตาปเจกานันจะ ยังพลังอรหันตานันจเตเชนารัคังพันธมิตรสัพโสสเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะรักขังพันธเตอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธมิตรสัพโสสเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธมิตรสัพโสสเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธมิตรสัพโส สเพพุทธาภลพปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนาระคขังพันธมิสสพโสสเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนาระคขังพันธมิสสพโสสเพพุทธาภรพปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนาระคขังพันธมิสสพโสสเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนาระคขังพันธมิสสพโส ข้าจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ขพข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรจกิจพระบรมราชนีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เเด็จสุสวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัมภสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมาในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพ,พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวนุภาพ และลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นจริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเิอ